สวัสดีค่ะ มื้อนี้เก่งสิพามาเฮ็ดฟักทองไส้สังขยาเนาะจ้า ไปตลาดมาก็เลยเห็นเพิ่นขายจ้า เพิ่นขายชิ้นละ 20 บาทเนาะจ้า ซื้อมาสามชิ้นเพิ่นเลยลดให้ 10 บาทจ้า บัดนี้ขั้นตอนแรกเฮาก็มาฝานเปลือกฟักทองออกก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นชิ้นบางๆ แบบนี้เด้อจ้า ผู้ใดมักชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่นะคะ ผู้ใดมักชิ้นน้อยก็หั่นชิ้นน้อยเด้อจ้า แต่ว่าเก่งมักแบบนี้นะจ๊ะ ชิ้นเรียวๆ บางๆ แบบนี้เด้อจ้า เวลาเฮาไปนึ่งมันจะค่อยสุกเร็วจ้า เห็นบ่จ้า นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไปนึ่ง เวลาไปนึ่งเฮาไปเรียงใส่ มันก็จะงามจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นบ่จ้า เก่งใส่แค่ชิ้นเดียวเด้อจ้า นี่ได้หลายๆ ฟักทองเขาเนื้อหนาคักจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ไปเบิ่งอุปกรณ์เลยจ้า อุปกรณ์ในการเฮ็ดก็มีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ฟักทองเด้อจ้า แล้วก็ไข่ไก่ 10 ฟองนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เก่งหาไข่เป็ดบ่ได้เด้อจ้า เก่งก็เลยได้ใส่แต่ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่นี่เนื้อเขาเวลานึ่งออกมาเนื้อเขาก็จะบ่งามปานใดเด้อจ้า แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใบเตย น้ำตาลทรายแดง กะทิ แล้วก็เกลือจ้า นี่นะคะ ประมาณนี้เด้อค่ะ บัดนี้เฮาไปตีไข่ไก่เลยจ้า 10 หน่วย ตีไข่ไก่ 10 หน่วยลงไปเลยเด้อจ้า ตีไปเรื่อยๆ พอเฮาตีเสร็จแล้ว เฮาก็เอากะทิจ้า เอากะทิเทลงใส่ไข่ก่อนหมู่นะคะ เทลงไปเลยจ้า เอาเหลือไว้นิดนึงนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายแดงจ้า เทลงไปเลยจ้า แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลปี๊บนี่สิเฮ็ดให้เนื้อสังขยาเฮาข้นเด้อจ้า แล้วก็เหนียวหอมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้า สุดท้ายก็ใส่ใบเตยนะคะ ใบเตยนี่คือเพื่อเอามาขยำไข่เด้อจ้า เฮาใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว เฮาก็เอามือเฮาเนี่ยนะจ้า ขยำเลยจ้า ขยำจนกว่าน้ำตาลปี๊บกับไข่สิแตกกันดีเด้อจ้า ขยำ ขยำแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ ขยำจนว่าเนื้อเขาเนียนนะจ้า คันมีไข่เป็ดนี่ เวลาเฮาใส่ไข่เป็ดลงไปผสมกับไข่ไก่แม่นบ่จ้า ไข่เป็ดห้าฟอง ไข่ไก่ห้าฟองก็ได้เด้อจ้า เวลาเฮานึ่งสังขยามาหน้าเฮาจะสวยนะคะ อันนี้มันจะออกไข่ไก่นิดนึง หน้าของเก่งก็จะบ่งามปานใดเด้อจ้า นี่จ้า เฮาก็ขยำ ขยำ ขยำไปเรื่อยๆ ขยำจนใบเตยมันอ่อนนะจ้า มันก็จะกลิ่นใบเตยออกมาหอมจ้า ขยำไปเสร็จแล้วเฮาก็จะได้ประมาณนี้จ้า บัดทีนี้เฮาอยากให้เนื้อของสังขยาเฮานี่เนียนเนาะจ้า เฮาก็จะไปกรองนะคะ กรอง กรอง กรองรอบนึงเด้อจ้า บัดนี้ตอนขั้นตอนของการกรองนี่มันสิเกิดฟองนิดนึงนะคะ ให้เฮาระวังฟองเด้อจ้า เพราะว่าคันมันเป็นฟองนี่ เวลาเฮาไปนึ่งเนื้อสังขยาเฮาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำประมาณนี้จ้า คือเฮาสิให้เขาเนียนเวลานึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นบ่คะ ได้ประมาณนี้ ฟองส่ำนี้ใส่ได้เด้อจ้า บ่เป็นหยังค่ะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็เอาฟักทองที่เฮาหั่นไว้นะจ้า โรยลงไปเลยเด้อจ้า ผู้ใดมักประมาณไหนก็โรยประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเก่งนี่มักฟักทองหลายๆเด้อจ้า เวลาเฮาไปนึ่งแล้วนี่ เฮามาตัดแม่นบ่จ้า เฮามาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพื่อจะทานนะคะ อันฟักทองของเขานี่มันสิเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นจั่งซี้แหมจ้า มันสิงามจ้า นี่ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็เอาไปนึ่งไฟแรงนะคะ 15 นาทีเด้อจ้า ก็สิเป็นอันเสร็จจ้า ก็สิหอมหอมใบเตย เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ฟักทองสังขยาจ้า